ทวยเทพเทวา คุ้มครองปกป้อง ขอ ให้ชาววิเชียรนคร คุ้มครองปกป้อง ให้ลูกวิเชียรสวัสดีมีชัย ชัย โย น้ำเงินขาวตรงใจ สลัดไป ผิวระอยู่ เห็นตรงใจเดียว ดูสีสดใส เครื่องไม้วิเชียรพวกเราฝันไป เราต่างเลื่อมใส ในเกียรติวิเชียร ลูกวชิระ เอาชัยชนะ เข้าเจิมธง วิเชียรเรานั้น ชื่อจะอยู่มั่นคง ชื่อสลักลง กลางสนามกีฬา
ครูขอฝาก ไปทุกหน้าที่ครับเพลงแรกที่จะต้องให้น้องๆร้องได้ดี และ ชัดเจนคือเพลงนี้ครับ แล้วก็ ร้องให้เต็มเสียงนะครับครูเชื่อ พวกเรามีความศรัทธา